ค่ะ อันนี้ก็เป็นผล test จอ MSI นะคะ ของคุณลูกค้าที่ชื่อกิตวัฒน์นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยนะคะว่ามุมไม่แตกนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวแสงไม่รั่วนะคะเดี๋ยวเรามาดู dot กันค่ะเดี๋ยวค้างที่สีขาวแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะ ไม่มี dot นะคะ ที่เห็นเป็นกากบาทนั้นคือเป็นเมาส์นะคะ นี่นะคะ
ปรับปุ่มปรับแสงไหม
ปรับปรุงปรับแสงค่ะ
ปรับปุ่มปรับแสงอยู่ไหนวะ อยู่ข้างล่างนี่นะคะ อันนี้ปิดนะคะ อันนี้เปิดค่ะ โอเค อันนี้เลือกนะคะ ปุ่มที่2เป็นเลือกว่า HDMI หรือ DisplayPort นะคะ อันนี้ปรับได้ว่าเป็น Movie หรือว่าจะให้เป็น FPS นะคะ หรือเป็น Standard เราเลือกเป็น Standard ไว้นะคะ Standard นะคะ อันนี้เป็น SPF นะคะ เมาส์ที่เล่นเกมยิงปืนก็คลิกได้นะคะ อันนี้เป็นปรับแสงปรับอะไรนะคะ เมนูนะคะ อันนี้เลื่อนได้นะคะ นี่นะคะ เพิ่มได้ลดได้นะคะ เพิ่มให้สุดเลยนะคะ นี้สว่างจ้าไม่มีเหลืองนะคะ อันนี้ปิดเปิดนะคะ
เดี๋ยวเรามาดู SN นะคะขอดู SN หน่อย SN จะเป็นตัวนี้นะคะ ลูกค้า โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ